พร้อมแล้วจับคู่เลยเอาไว้เฮ้ย ผมรักเอา ยังไม่ทันอะไรเลยแตกซะแล้วล่ะ สักหน่อยสักหน่อยจับคู่กันเลยพวกเรา โอ้เน็ตปิงโอ้เน็ตปิง คู่กันหน่อยคู่กันหน่อย เอาเว้ยเน็ตไปแล้วเน็ตจะไปแล้วตอนนี้ เน็ตไปแล้วเฮ้ย เย็ดคก อ่ะ โอ้โหเน็ตโอ้โห อ่ะ
Triple kill.
ย่อขอโทษกันด้วยไปคิดมาก มันเป็นอุบัติเหตุเป็นอุบัติเหตุ <laughs> ไม่เชื่อครับหมูเอาไม่เชื่อถามพวก support ดูเด็ถ้า support ยังอยู่อ่ะ โยกมันวิ่งมาอัดตัวผมมาพี่ <laughs> โยกอะ โอ้โหอุบัติเหตุอุบัติเหตุ จอนนี่ น้องจอน ใจเย็นๆมันคืออุบัติเหตุนี่ไง มีทีมไอ้หยกเนี่ยไอ้หยก ไอ้หยก อันนี้ไอ้หยกไม่ได้เกียร์เลยเนี่ยหยกก็สองคู่ไงโอ้มีปืนระเบิดด้วยโอ้ยหยกปืนระเบิดนี่เหรอ นี่ไง หยกก็ไม่เกียนหยกไฮไลท์ดีอยู่นี่ไง อ่ะ เรียบร้อย ยิงไป นั่นน่ะนั่นน่ะน่ะ ทำไมหรือทำไมเป็นคนที่ใส่อย่างนั้นเฮ้ยหยกนี่ไง
Kill.
เข้าหัวไปเด้น้องจานเว้นเอาหน่อยเลยเนาะ จานเว้นเอาหน่อย จานเว้นเอาหน่อยเลยนี่ไงจานเว้นเอาหน่อย เอาหน่อยละกัน เอ้ยเฮ้ย เอาจานเว้นมันเอาว่ะ เป็นความรักกับพวกแกจริง เราห้องต่อไปอยากเล่นอะไรนักแข่งหรือไฮไลท์ นักแข่งหรือไฮไลท์ห้องต่อไปอ่ะ ลืมอ่ะโอ้พี่มีโหวตด้วย นักแข่ง ไฮไลท์โหวตเลยไฮไลท์โหวตเลยใครอยากเล่นไฮไลท์โหวต แข่งโหวตไลค์โหวตแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเข้าใจไหม อย่าลืมกดติดตามด้วยไอ้เหี้ย เอาโอ้ยหัวเน้นๆนะแต่ไม่โดนหัวฮะ แหลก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  เอ้ยหัวเต็มเต็ม ไฮไลท์เหรอพี่โบดดิโบดดิเราอยากเล่นอะไรโบดครับ นักแข่งกับไฮไลท์อ่ะ ตอนนี้ไฮไลท์ 47% นักแข่งลดลงมาเหลือ 53% แล้ว เราจะเล่นรถเบอร์อะไรบอดเลย หงายท้อง50-50แล้ว ไม่ได้นะแข่งผมไม่เล่น โหวตโหวต <laughs> ตอนนี้เสมอกัน 50-50